สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงดันใน Blox Fruits กันนะครับ ขั้นแรกให้เราอยู่อยู่ก่อนครึ่งร้อนครึ่งเย็นก่อนแล้วมาที่โซนเย็น ถ้ามาแบบผมแล้วเจอแบบนี้ให้ใส่รหัสนะครับ คือแดง แดง น้ำเงิน เขียว น้ำเงิน แล้วทีนี้ก็ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ ให้เราเข้าไปเลย ให้เราเข้าไปนะครับ จริงๆมันใช้ เราขึ้นมาตรงนี้แล้ว ก่อนอื่นเราต้องมีเลเวลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปก่อนครับ ถึงซื้อชิปได้ แต่ถ้าให้เพื่อนซื้อชิปให้เลเวลเจ็ดร้อยก็ลงดันได้ครับ แล้วเราก็คุยกับนักวิทยาศาสตร์ครับ เลือกดัน พอเราเลือกดันเสร็จนะครับ เราก็จะซื้อได้หลายวิธี เช่นนำผลปีศาจที่ที่คิดว่าราคาถูกที่สุดมาแลกหรือไม่ก็ใช้เงินแลกก็ได้ ใช้เงินแลกนะครับ แล้วได้ชิปมา แล้วเห็นตรงนี้นะครับให้กด หรือคลิกก็ได้ครับถ้าเกิดในคอม แค่นี้เขาก็จะลงดันได้ครับ แล้วผมลืมบอกต้องเปิดฮาคิเกาะด้วยนะครับ ถึงลงดันได้ อ่า